สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเมื่อวานนี้เรามาดูสรุปกันเมื่อวานนะครับ ใน ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะผมให้วิ่งหกนะครับรูดสามไปนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนะครับ ในรอบเฉพาะกิจ เก้า สอง หก กับ ห้า ศูนย์ นะครับพี่ๆในรอบนี้ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ นะครับสอง หกนะครับหรือว่าใครเอามาประกบคู่เนาะก็ถือว่าได้เฮกันนะครับถ้าใครไม่ชอบสามนะครับ ที่ผมพูดไว้ในคลิปนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับ สอง เก้า หก กับ หก สอง นะครับพี่ๆในรอบนี้นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนล่างเข้าไปที่เก้า หก แล้วก็ หก สอง นะครับเมื่อวานนี้ผมอยากบอกว่ามีพี่ๆหลายท่านอาจจะมีโชคนะครับเพราะว่า สามตัวเนี่ยก็คือแนวทางเลขทูปนะครับที่ผมจุดให้แนวทางรัฐบาลไทยกับ หวยลาวพัฒนาเนาะแต่ว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านเอามาเสี่ยงโชคในรอบฮานอยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนาะถือว่ามาเด้งๆเลยนะครับผมแนวทางเลขทูปนะครับ ในรอบปกตินะครับหกหนึ่งห้ากับเก้าหกครับในรอบนี้มาตัวเดิมอีกแล้วนะครับพี่ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าหกนะครับ เนาะเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครตามเลขทูปนี่เด้งๆอย่างเดียวเลยนะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด กับ เก้า สาม พระเอกของเรามาแล้วนะครับสายรูดใครวิ่งรูดที่สามนะครับในรอบสุดท้ายเข้าไปที่เก้า สามนะครับผม ก็ถือว่ามานะครับพี่อาจจะไม่มาในตัวเน้นนะครับเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับมาแค่สายรูดนะครับพี่ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับส่วนแนวทางของวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้นะครับ ในสูตรเม็ดเดียวผมให้วิ่งไปที่ หนึ่งนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เน้นให้ในรอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับผม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะครับ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมก็จะเป็นในที่เก้า หนึ่งนะครับ เก้า สอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด นะครับพี่ๆเนาะ ใครไม่ชอบเก้านะครับเอาหนึ่งมาประกบคู่ได้นะครับหนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด นะครับประมาณนี้ หลักร้อยให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในที่หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาตรงรอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ